สวัสดีค่ะ วันนี้ jimmy tampaidoo จะพาทุกท่านไปเกาะติดสถานการณ์ดัชนีดาวโจนส์กันสักหน่อย เพราะดูแล้วไม่สู้ดีสักเท่าไหร่หลังจากที่เจมส์ บูลลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์เนี่ยเกิดอาการหิวแสงค่ะ บอกว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็คือปีหน้านี้แล้ว ถามว่าจะขึ้นเพื่ออะไร ก็เพื่อควบคุมเงินเฟ้อที่พุ่งแตะ สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งก็สูงกว่าเป้าหมายของเฟดที่วางไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เอาจริงๆนะ การออกมาพูดของเจมส์ บูลลาร์ด ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ครั้งนี้เนี่ยขัดกับผลการประชุมเฟดเมื่อวันที่ สิบห้าสิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ แม้เสียงจะแตกนะ แต่กรรมการเฟดมี สิบแปด คนใช่ไหม สิบสาม คนคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเร็วกว่าที่เคยส่งสัญญาณไว้ในเดือนมีนาคม ว่าเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนกว่าจะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้เฟดยังคาดว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย สอง ครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแน่นอนว่าการออกมาพูดของมิสเตอร์เจมส์เนี่ยส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงไปเมื่อคืนที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ ลงไปแต่ระดับ สามหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบจุดศูนย์แปด จุดค่ะ ร่วงลงไป ห้าร้อยสามสิบสามจุดสามเจ็ด จุด และถือว่าร่วงลงรุนแรงที่สุดในรอบสัปดาห์นี้นับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง คำถามก็คือดาวโจนส์ร่วงไปขนาดนั้น ตลาดหุ้นไทยในวันจันทร์นี้จะเป็นอย่างไร SET จะทิ้งดิ่งลงทิ้งแบบทิ้งตัวหรือไม่ และการโดดลงเหวครั้งนี้เนี่ยจะลงไปลึกแค่ไหน นี่แค่ตลาดหุ้นไทยนะคะแล้วหุ้นแบบไหนที่จังหวะลงแรงเนี่ยเราสามารถเข้าไปช้อนได้เก็บได้ จังหวะของคำถามต่างๆที่ผุดขึ้นมาแบบนี้นะคะพอเหมาะพอเจาะกับงานสัมมนาของทันหุ้นเมื่อวันเสาร์ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทั้งเสี่ยป๋องวัชระ แก้วสว่าง คุณบอมสรพล วีระเมธีกุล ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย พี่ปิงประกิต สิริวัฒนเกตุ กรรมการผู้จัดการบลจ. Merchant Partner และพี่อ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน สายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างแซ่บเลยค่ะ ทุกท่านสามารถเข้าไปฟังแบบเต็มๆได้ในช่อง YouTube ของทันหุ้นได้นะคะ แต่ถ้าอยากฟังสั้นๆ จิมได้สรุปสาระสำคัญของทั้ง ห้า ท่านเอาแบบเนื้อๆเน้นๆมาเล่าให้กับทุกท่านฟังค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ เสี่ยป๋องบอกแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการประชุมเฟดรอบนี้เนี่ยก็มีหลายท่านออกมาเตือนตั้งแต่ต้นเดือนแล้วว่าจะมีการประชุมวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ซึ่งผลประชุมก็ยังไม่มีผลหนักเท่ากับที่มิสเตอร์เจมส์เนี่ยออกมาพูดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจริงๆแล้วเอาจริงๆก็ต้องรอผ่านประชุมเฟดใหญ่ก่อน ซึ่งก็ยังไม่มีผล final อะไร แต่ตลาดก็รับรู้ไปพอสมควร แต่พอดูสัญญาณเทคนิคดาวโจนส์ก็มีความเป็นไปได้ที่จะพักฐาน อย่างดาวโจนส์ถ้าดูกราฟรายสัปดาห์ ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ต่ำสุดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดัชนีขึ้นมาแทบไม่มีลงเลย จาก หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดขึ้นมาแตะ สามหมื่นห้าพัน จุด ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าสุดปลายขาหรือยัง ถ้าสุดปลายขามีโอกาสปรับตัวได้ ส่วนใหญ่เนี่ยเส้นฟิโบ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ถ้าหากจะปรับฐานอาจจะลงมาใกล้ๆ สามหมื่น จุดก็ได้ มันเป็นไปได้หมด นี่ไม่ได้พูดให้ตกใจนะ แต่พูดตามทฤษฎี แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ว่ามันจะใกล้ปรับฐานแล้ว มันก็น่าจะนะ เพราะกราฟดาวโจนส์แบบ daily ไม่เคยต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า วัน แต่เมื่อคืนก่อนเนี่ยทะลุลงมาแล้วและ MACD ของดาวโจนส์ไม่เคยต่ำกว่าศูนย์มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เมื่อคืนก่อนเนี่ยต่ำกว่าศูนย์เป็นครั้งแรก ดังนั้นตรงนี้ในเชิงเทคนิคต้องระวัง ถามว่าแล้วจะส่งผลต่อตลาดหุ้นแค่ไหน เอาเป็นว่าตลาดหุ้นในวันจันทร์นี้ต้องมาดูว่าตลาดหุ้นเอเชียจะตอบรับแค่ไหน โดยส่วนตัวตั้งแต่เล่นหุ้นมากว่า ยี่สิบ ปี ถ้าตลาดหุ้นอเมริกาลง ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ไม่รอดหรอก มันก็ต้องลงแต่ว่าจะลงในอัตราที่น้อยกว่าหรือไม่ ก็ต้องมารอดู ถ้ากราฟมีสัญญาณให้ระวัง เราก็ต้องลดพอร์ตออกมานั่งดูก่อน เพราะกราฟดาวโจนส์ราย week ไม่มีปรับฐานเลย ดังนั้นเพื่อไม่ประมาทนักลงทุนก็ควรระมัดระวังด้วย ถามว่าแล้วเราจะเอาตัวรอดยังไง ใครที่เป็นสายเทคนิคก็อาจจะลดพอร์ตออกมาบ้าง แต่ช่วงหุ้นปรับฐานก็ไม่ได้ลงทุกตัว ถ้าหุ้นที่เรามีพื้นฐานดีก็มองข้ามไปบ้างก็ได้ เลือกเป็นตัวๆไป ถ้าดูกราฟ SET EMA เจ็ดสิบห้า มันก็จะแตะแถว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จุด ถ้าไม่หลุดแสดงว่ายังเป็นขาขึ้น แต่ถ้าหลุดถือเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าสึนามิมาจริง ทุกคนต้องเลิกแล้วรอ ส่วนภาพระยะสั้นมองว่าเซ็ตปรับฐาน ก็น่าจะแถว หนึ่งห้าแปดศูนย์ จุดก็ได้ เป็นไปได้หมด เพราะ MACD มันเราจะเคลื่อนตัวผ่านศูนย์ แต่เนื่องจากมันเราขึ้นมาสูงจาก เก้าหกเก้า ขึ้นมาแตะ หนึ่งพันหกร้อย เส้นมันเพิ่งปรับสู่ทางลงก็ยังมีอีกเยอะแต่เราก็ต้องรู้ว่าต้นทุนของเราเป็นอย่างไร ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ดังนั้นขีดเส้นเน้นๆ ห้ามหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จุด หลุดแล้วถือว่ามีเรื่อง ถ้าหลุดเนี่ยระวังเซ็ตจะร่วงหนัก ให้เตรียมเงินเตรียมกระสุนไว้ รอบก่อนหลุดแล้วเจอ เก้าหกเก้า ถ้าหลุดให้ล้างพอร์ต แสดงว่าน่าจะมี big event นักเทคนิคไม่ดูเหตุผล ดูตามกราฟ แล้วเหตุผลก็จะตามมาเอง ถ้าเป็น pure technical ไม่ต้องสนเหตุผลใดๆ แล้วถ้าใครมีหุ้นที่พื้นฐานดี พื้นฐานโต สามถึงสี่ ปีก็ไม่ต้องหวั่นไหวเอาเป็นว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เดาว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะโดนกระแทกราวสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องดูตลาดเอเชียว่าจะตอบรับอย่างไร ถ้าดูแยก NASDAQ อยู่แถว high แต่รอบนี้แปลกมากที่ดาวโจนส์สวนทาง ไม่ได้ไปด้วยกัน อาจจะเกิดการ rotation ใน Tech Stock ใหม่ก็ได้ แต่กลุ่มที่เป็น Old Economy ก็โดนเทออกมา แต่ถ้ามองดาวโจนส์ก็ไม่ค่อยสวย เพราะว่าเส้น MACD ต่ำศูนย์สรุปตลาดหุ้นไทยทั้งสัปดาห์นี้ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพั พันห้าร้อยแปดสิบห้า จุด ผมถือว่าเป็นการปรับตัวลงปกติ ถือเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ แต่ถ้าหลุดผมนั่งดูเลย เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าดูกราฟ EMA เจ็ดสิบห้า มันบวกกับ MACD หลุดศูนย์ครั้งแรกในรอบหลายเดือน ซึ่งครั้งนั้นพอหลุดก็เจอแถว เก้าหกเก้า อย่างที่บอก รอบนี้ห้ามหลุดศูนย์เด็ดขาด และ RSI แบบราย day ต้องเกิน หกสิบ จะดี แต่ถ้าหลุดก็ต้องระมัดระวัง ไปกันต่อที่คุณบอมสรพล วีระเมธีกุล ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย พูดมาแบบนี้ค่ะว่าเราพูดมาตลอดกลยุทธ์เดือนมิถุนายน ในช่วง สอง สัปดาห์แรกต้นเดือนก่อนการประชุมเฟดเราลงทุนได้ แต่หลังจากการประชุมต้องระมัดระวังการลงทุน เพราะ SET มีโอกาสสูงมากที่จะลงไปที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุด ซึ่งจุดนี้ไม่ควรหลุด เพราะนั่นคือกรอบแนวรับของสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ เรากำลังจะเข้าสู่การลงทุนที่ยากลำบากในช่วงครึ่งปีหลังดังนั้นให้เลี่ยงหุ้น small cap เพราะสภาพคล่องจะถูกดูดออกเป็นระยะระยะ แต่ให้อยู่ในฝั่งของหุ้นที่เป็น defensive และ value play ธีม Reopening ก็น่าสนใจ ดังนั้นในช่วงหลังจากนี้ไปให้เน้นลุย สาม ธีมหลัก คือ หนึ่ง ธีม Reopening ชอบ SPRC LH ห้าง นิคม AMATA รถไฟฟ้า ธีมที่ สอง เฟดปรับเป้าเงินเฟ้อขึ้นจาก สองจุดสี่ เป็น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ความคาดหวังเงินเฟ้อส่อแววลดลง ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อมัน peak ไปแล้ว ดังนั้นธีมที่น่าสนใจก็คือธีม anti หรือ anti commodity เพราะว่าความคาดหวังของราคา commodity ที่ peak จะเริ่มแผ่วลง ประกาศจากประเทศบริกนะคะบริกก็คือบราซิล รัสเซีย อินโด ไชน่า ที่มีจำนวนประชากรเนี่ยค่อนข้างเยอะที่สุดในโลก ตอนนี้บราซิลเป็นผู้ควบคุมสินค้าพวก soft commodity ได้ดีมาก เรากำลังจะเริ่มเห็นเงินเฟ้อที่ส่งผลให้ต้นทุนสินค้าที่เพิ่มขึ้น ทำให้บราซิล รัสเซีย เพิ่มดอกเบี้ยเพื่อเร่งแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ล่าสุดจีนก็ออกมาคุมสินค้า commodity โดยอัดสต็อกพวกนิกเกิล ทองแดงอลูมิเนียมออกมาในตลาด เวลาที่ supply ออกมาทำให้ราคาสินค้าต่างๆ ลดลง ดังนั้นเราเชื่อว่าสินค้าพวก commodity ต่างๆ จะเริ่มลดลง อย่างพวกราคาอลูมิเนียมลงเนี่ยก็ไปซื้อกระป๋องคาราบาว เหล็กลงให้มาดูก่อสร้าง STEC CK ส่วน copper ลงให้ไปดู KCE ราคาไม้ลงก็ไปดู IND หรือพวกเฟอร์นิเจอร์ ผมว่าธีมพวกนี้มันจะเริ่มเกิดขึ้นมา ที่สำคัญถ้าพวก spread ปิโตรเคมีลดลง ให้ไปดูพวกกระเบื้อง COTTO DCC EPG เป็นต้น และธีมที่ สาม ธีมโรงไฟฟ้า เดิมคนกังวลเรื่องราคาน้ำมันที่ส่งผลต่อต้นทุนราคาแก๊สที่เพิ่มขึ้น แล้วมันจะไปลด gross margin ของพวก เอส พี พี ลง ผมเชื่อว่าแรงกดดันตรงนี้จะลดลง และความกังวลเรื่อง bond yield ที่จะเร่งตัวขึ้นเยอะ ผมคิดว่าอาจไม่ได้เกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ ดังนั้นทั้ง สาม ธีมนั้นผมว่าน่าสนใจ ทางด้านพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย มองว่า คิว อี tapering และเพิ่มดอกเบี้ยนโยบาย บวกกับเพิ่มภาษีนิติบุคคล และเศรษฐีนั้นยังไงก็ต้องเกิด เมื่อคืนทองคำก็ลง ซึ่งเวลาที่บอกว่าจะลด tapering เนี่ย ลดเงินที่จะเอาเข้าไปในระบบ ทองคำก็จะลง ส่วนดัชนีดาวโจนส์หลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน หมายความว่าหุ้นที่อยู่ในดาวโจนส์จะซึมไปสักระยะ แต่คงไม่ใช่ขาลง ส่วนเอเชียที่ผ่านมาก็ซึมๆอยู่แล้ว ดังนั้นเช้าวันจันทร์นี้จะลงมานิดหน่อย แต่คาดว่าไม่หลุดเส้น สองร้อย วัน ดูทรงแล้วไม่ค่อยน่ากลัว บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ให้เป้าดัชนีปลายปีนี้ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุด ดังนั้นลงมาก็ซื้อ โครงสร้างของ SET ยังเป็นขาขึ้นชัดเจน เพราะขาขึ้นยาวกว่าขาลง เต็มที่ถ้าลงมาก็แถวแถว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด ทางเดียวที่เราจะรอดก็คือต้องอาศัย action ของท่านนายก โดยมีเครื่องมือคือวัคซีน ภายใต้สภาวะที่มียอดผู้ติดเชื้อ สามถึงสี่พัน รายทุกวัน และเชื้อโควิดกลายพันธุ์ ถ้าทำได้เราก็ฟื้นได้ ธีมที่จะมองก็คือธีมหุ้นเปิดเมืองนั่นเอง ซึ่งมองเห็นเม็ดเงินลงทุนก็น่าจะเปลี่ยนทิศซื้อพันธบัตรที่เพิ่มอาจจะขายดาวโจนส์ออกมา ตลาดหุ้นเอเชียนอนรอเม็ดเงินไหลเข้า หุ้นไทยน่าจะมีโฟลว์ไหลเข้าเช่นเดียวกัน มีสัญญาณเลือกตั้งใหม่เปิดเมืองก็ช่วยขยับพวก อี อี ซี ให้เร็วขึ้น ปตท.เป็นตัวนำผลิตซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์รถยนต์ไฟฟ้า ดังนั้นจับตาดูให้ดี ฟากฝั่งตลาดหุ้นไทยเองก็มีลุ้นเงินต่างประเทศไหลเข้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราไปดูธีมที่น่าสนใจ ธีมเปิดเมือง หุ้น เอ โอ ที รอรับ หกสิบห้า บาท บี ดี เอ็ม เอส รอรับ ยี่สิบสองบาท ยี่สิบ สตางค์ AMATA รอรับ สิบเก้า บาท แต่ถ้าผ่าน สิบเก้าบาท แปดสิบ ได้มีลุ้น ยี่สิบสอง บาท ดับเบิลยู เอช เอ รอรับ สามบาท ยี่สิบแปด สตางค์ ซี อาร์ ซี รอรับ สามสิบห้า บาท จี พี เอส ซี รอรับ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ บาท โอ อาร์ รอรับ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ธีมที่สองก็คือธีมสายรุ้ง ถ่านหิน ค่าระวางเรือ นั่นก็คือบ้านปูรอรับ สิบห้า บาท หรือ สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ และ พี เอส แอล รอรับ สิบเจ็ด บาท สุดท้ายธีมหุ้นปันผล แนะนำ เอส ที จี ที ปันผลทุกไตรมาส รอรับแถว สี่สิบ บาท และไทยออยล์รอรับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบสาม บาท ราคาน้ำมันมีลุ้นมากกว่า หกสิบ เหรียญ บวกกับปันผลดี ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจ ด้านของพี่ปิงประกิต สิริวัฒนเกตุ กรรมการผู้จัดการบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ มองว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วกว่าเดิม ซึ่งการทำ tapering คือการลด คิว อี โดยใช้ คิว อี น้อยลง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช้เลย และไม่ได้หมายถึงลดขนาดงบดุล ส่วนไทม์ไลน์ในการประชุมเฟดเนี่ย ในเดือนสิงหาคมคือแจ็คสันโฮล จากนั้นเดือนกันยายนมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting รอบใหญ่ อันนี้เชื่อว่าจะมีการส่งสัญญาณอะไรออกมา ดังนั้นเราอาจจะเห็นการลดขนาด คิว อี ราวต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นปีของการขึ้นดอกเบี้ย สมมุติว่าถ้าเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง ปี ตลาดอาจจะพังขนาดไหน ถ้าตลาดจะพังก็คือช่วงของการลดขนาดงบดุล บวกกับขึ้นดอกเบี้ย อันนั้นแหละตลาดจะพัง ดังนั้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ก็ยังพอชิวๆได้จนกว่าจะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถามว่าตลาดหุ้นรอบนี้จะเป็นอย่างไรแน่นอนว่าอาจจะมีการเขย่าขวัญกันเล็กน้อย ดังนั้นพอจะมองแนวรับแถว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดน่าจะเอาอยู่ ถ้ายืนได้ตลาดหุ้นก็มีลุ้นที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ ธีมที่น่าสนใจก็คือ หนึ่ง ธีม Reopening ต่างประเทศ อย่างฝั่งยุโรป Reopening อย่างจริงจัง ส่งผลให้demand การใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น คาดน้ำมันอาจจะไม่ลดลงมาก เพราะคนพร้อมใช้ในการเดินทางมากขึ้นนั่นเอง กลุ่ม Upstream และโรงกลั่นน่าจะสนน่าสนใจมากขึ้น อย่างปตท ราคาถือว่า laggard น่าสนใจบวกกับปันผลดี ฟากฝั่งของโรงกลั่นก็ถือว่าผลประกอบการจะกลับมา turnaround ในช่วงครึ่งปีหลัง มองหุ้นไทยออยล์ถือว่าน่าสนใจ ส่วนธีม Reopening ในประเทศชอบ ซี อาร์ ซี M เอ ยู Home Pro บี อี เอ็ม และหาก bond yield จะปรับตัวลดลงอานิสงส์กลุ่มการเงินได้ผลประโยชน์ ไซส์เล็กเนี่ย AMATA ไซส์ใหญ่คือสวัสด์และ เอ็ม ที ซี ยกเว้นติดล้อ เพราะผมมองว่ามันค่อนข้างแพง และท่านนายกขอให้แบงก์ชาติทบทวนเพดานหนี้ ซึ่งติดล้อเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆ เพราะพึ่งพาพอร์ตสินเชื่อจำนำทะเบียนรถค่อนข้างเยอะเหมือน เอ็ม ที ซี แต่สวัสด์ได้รับผลกระทบบ้างแต่ไม่เยอะมาก ฟากฝั่งของ Commodity Price บางส่วนอ่อนตัวลงอย่างราคาแก๊สเนี่ยช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาราคาพุ่งกดดันหุ้น บี กริม แต่ตอนนี้ราคาแก๊สลดลงแล้ว ผมคิดว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าน่าสนใจ แต่อย่าไปโฟกัสแค่ตัวใดตัวหนึ่ง แนะนำ จี พี เอส ซี บี กริม อี เอ อย่างไรก็ดี เชื่อว่าตลาดหุ้นจะกดดันแค่ในระยะสั้น ไม่ได้แสดงเป็นจุดหักเลี้ยวว่าจะสะท้อนช่วงขาลง ถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจะเป็นในเชิงพื้นฐานจริงๆ อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรัมป์ประกาศเรื่องสงครามการค้าระยะ สาม และ สี่ กับจีนเนี่ย อันนี้ถือว่ารุนแรง มีผลต่อเศรษฐกิจจริงๆ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้เรามองไปข้างหน้ามันมีแต่ความหวังว่าเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัว ภาพที่เป็นแบบนี้ตลาดหุ้นอาจจะอ่อนไหวบ้าง แต่สุดท้ายจะล้อไปกับการเติบโต พอร์ตหุ้นอาจจะปรับเพิ่มหรือลดได้ อะไรที่ได้รับผลกระทบก็ลดพอร์ตได้ แล้วหันไปโฟกัส อะไรที่จะได้อานิสงส์ในโอกาสถัดไปเป็นต้น สุดท้ายกับพี่อ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ มองแบบนี้ค่ะว่า SET รอบนี้จะปรับฐานลงไปเลยไหม อาจจะด่วนสรุปเกินไป ผมมองว่ารอบนี้แค่แกว่งในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุด ถามว่ามีโอกาสหลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดไหม ก็มีโอกาส แต่มองว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดน่าจะยังลุ้นได้อยู่ แต่ถ้ามองภาพรวมถ้าไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ตลาดก็ยังพยายามซิกแซกขึ้นได้ต่อ ที่ต้องระวังก็คือเราคาดว่าช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนในการประชุมแจ็คสันโฮลคาดเฟดจะมีส่งสัญญาณออกมาและเฟด tapering ช่วงปลายปีนี้ดังนั้นกลยุทธ์คือเลือกหุ้นพื้นฐานดีมี story ที่ดีแต่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดห้ามหลุด โดยเน้นที่หุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวเช่นหุ้นธีม Reopening อย่าง เอ โอ ที อี อาร์ ดับเบิลยู Mint ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี บี อี เอ็ม Sen และหุ้น อี วี Clean Energy อย่าง อี เอ และ จี พี เอส ซี หุ้นโรงไฟฟ้าก็น่าสนใจอย่าง อี เอ จี พี เอส ซี บี กริม และ กัฟ ส่วนหุ้นได้ประโยชน์จากนโยบายภาครัฐอย่าง ซี อาร์ ซี Home Pro และ ที เอ็น พี ก็น่าสนใจ แต่คัดหุ้นที่ชอบมา ห้า ตัวก็คือ อี เอ เริ่มฟื้นตัว แนวรับ หกสิบถึงหกสิบสอง บาท แนวต้าน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม บาท ต่ำกว่า ห้าสิบแปด บาท stop loss จี พี เอส ซี ราคาฟื้นตัวต่อเนื่อง มองแนวรับ เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ บาท แนวต้าน แปดสิบสอง และ แปดสิบห้า บาท ต่ำกว่า เจ็ดสิบ บาท stop loss ซี อาร์ ซี มองแนวรับ สามสิบสี่ บาท และ สามสิบห้า บาท ส่วนแนวต้าน สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ต่ำกว่า สามสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ stop loss Home Pro สร้างฐานได้และฟื้นตัวมองแนวรับ สิบสี่ ถึง สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สิบหก บาท ถึง สิบหก บาท สามสิบ สตางค์ ต่ำกว่า สิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ stop loss และสุดท้าย อี อาร์ ดับเบิลยู ราคาไต่ระดับตามแนวโน้มเส้นค่าเฉลี่ย มองแนวรับ สามบาท สิบ ถึง สามบาท ยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาท หกสิบสอง ถึง สี่บาท หกสิบแปด สตางค์ ต่ำกว่า สองบาท เก้าสิบ สตางค์ stop loss ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมุมมองของ ห้า กูรูในตลาดหุ้นและตลาดดาวโจนส์เราได้รับแรงกระแทกอย่างแน่นอนค่ะในวันจันทร์หรือว่าในรอบสัปดาห์นี้แต่ที่แน่ๆ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดดูเหมือนจะเอาอยู่เพราะว่าหลายท่านเนี่ย confirm ที่จุดนี้ และจังหวะที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงเนี่ยทุกท่านก็ลองคัดคัดหุ้นที่น่าสนใจที่แต่ละท่านแนะนำนะคะสามารถเข้าไปรอจังหวะในการช้อนซื้อได้เช่นเดียวกันค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงขอให้ทุกท่านศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าจิมมีอะไรดีๆแบบนี้อีกจิมจะรีบนำมาสรุปเล่าให้กับทุกท่านฟังอย่างแน่นอนค่ะวันนี้จิมลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ